สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอ้เย่นะครับ วันนี้ก็อยู่กับในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เกมนั่นเองนะเป็นเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟกันนั่นเองนะครับ อ่า นี่นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นใครกระโดดแวบๆไม่รู้นะครับ แล้วทำไมผมรู้สึกว่าแขนผมนะฮะ เห็นไหมทำไมมัน bug นะครับ เห็นไหม มันล่องเอ้ยมันมันมองเห็นแบบทะลุด้วยนะครับ <laughs> เออนะครับแปลกดีนะครับอืมตอนนี้แบบวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับเนี่ยคนเล่นนะครับก็ประมาณอ่าสี่เกือบห้าร้อยกว่าคนเลยนะครับ คนเล่นประมาณห้าร้อยกว่าคนได้นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับอ่าตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามานะครับ เราจะอยู่ในส่วนของการล็อบบี้นะครับล็อบบี้ของเซิร์ฟเวอร์หลักเลยนะครับ ก็จะมีวิธีการเปลี่ยนรหัส เอ้ยเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ วิธีเปลี่ยนอะไรนะ วิธีการเปลี่ยนอ่า skin นั่นเองนะครับ เปลี่ยน skin อ่า ฝั่งนี้เป็นอ่า เปลี่ยนอะไรนะ อะไรวะ มองไม่เห็น <laughs> เออ ช่างมัน อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เราเข้ามาเราก็จะเจอ อ่าเขาเรียกว่า plugin ที่แบบว่า เอาไว้ให้คุณผู้ชม อ่า ให้คนให้ผู้เล่นนะครับ กระโดดนะครับ แบบให้แบบเดนให้เร็วๆนะ เห็นป่ะเขากระโดดไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกระโดดใหม่ อึ๊บ นี่ นะ ตรงนี้มีอีกนะครับ เดี๋ยวเรากระโดดอีก อึ๊บ เข้าประตูเลย อ่า นะครับ นี่เขาก็บอก welcome to นะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้ เซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ ผมไม่บอกแล้วกันนะครับว่าชื่อเซิร์ฟเวอร์อะไรนะขี้เกียจพูด <laughs> เออ นะครับ อ่า เมื่อเราเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ อ่า โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในล็อบบี้อีกล็อบบี้หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไป อ่า หลายหลายหลายเซิร์ฟเลยนะครับ นี่ อ่ะ นี่ตรงนี้เราจะมีเข็มนาฬิกานะครับ เข็มนาฬิกานี่เอาไว้ทำอะไรได้ อ๋อ นี่ไง เอาไว้ warp นะครับ อ่า นี่เอาไว้ warp นั่นเองนะครับ โอ้ มีแบบ อ่า survival นะครับ survival ตอนนี้จำนวนผู้เล่นก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ survival หนึ่งนะครับ survival สองนะครับ ก็ประมาณ หกสิบเอ็ด คน survival สามนี่ศูนย์คนนะครับ ก็จะมี อ่า survival ต่างๆนะครับ skyblock อ่า นะครับ นี่แล้วก็มีอะไร skywall อะไรนี่แหละนะครับ นี่นะ bed war หนึ่ง bed war สอง bed war สาม ก็มีนะครับ อ่ะ นี่เยอะแยะมากมายนะครับ มีอีเวนต์ด้วยนะครับ กิจกรรมประมาณหกโมงเย็นนะครับ อ่า แต่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้หน่อย นี่ โอ้ย skin เท่มาก เดี๋ยว เฮ้ย งอ ยืนเป็นแบบโอ้ยเท่มากอะเดี๋ยวนะ เออ นะครับ แหม เอ้ย เดี๋ยว เออนะครับแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับอ่าอันนี้สงสัยนี่กำลังแบบอ่าซุ่มซ่ามนะครับซุ่มซ่ามนี่แบบโอ้โห นะลื่นนะครับ แหมโอ้เท่มากนะครับข้างบนเขาก็จะมีอะไรบอกนะครับ อ่านี่นะฮะโอเคไปไหนไปไหนได้นะครับโอเคเนาะนะฮะแต่เราจะทำการอ่าคลิกที่นี้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นอะไรดีอ่า Survival หนึ่งแล้วกันนะครับ Survival หนึ่งนะครับก็มีแนวเอาชีวิตรอดสร้างบ้านนะครับอ่าผสมกับอ่าวิธีหาเงินง่ายๆนะครับมี quest ทำมากมายนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับจะไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวผมขอเล่นอ่า SkyWars ก่อนแล้วกันนะครับขอลองเล่นนิดนึงนะครับ เอ้มี Skyblock ด้วยเอา SkyWars ก่อนนะครับโอเค อ่าเราเข้ามาละนะครับไม่รู้ว่าหาผู้เล่นก่อนเอ้ยทำไมเดินช้า <laughs> เออนะครับอยู่ๆเดินช้าเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมันรีบเข้าไปไหนวะเข้าร่วมเกมอัตโนมัติอ๋อนี่เลยนะครับเราจะเข้าร่วมเกมอัตโนมัติเลยนะครับพี่เกียรติอ่าไปนั่งรอนะครับเนี่ยเราเข้ามาแล้วนะครับก็ขาดอีกกี่คนวะ อ่าประมาณเยอะเลย <laughs> เยอะเลยนะครับเพิ่งห้าทับสิบสองเองนะครับ โอ้ตายแล้วเดี๋ยวหกแล้วเร็วเร็วขาดอีกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเจ็ดละ นะฮะรีบเข้ารีบเข้ามานะครับนี่อันนี้ก็คือชื่อผมนะตัวแดงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรารอให้มันครบก่อนนะครับนี่เอ้ยเริ่มเกมแล้วนะครับนี่สามสองหนึ่งศูนย์อ้าวอีมาเดี๋ยวเราต้องเอ้ยเรามีอ่าพวกอะไรด้วยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวข้างล่างมันมีของอะไรไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะเราเจอกล่องอีกแล้วนะครับโอ้มีชุดเพชรด้วยนะครับไข่ไก่นี่จะเอามาทำไมวะเออนะครับเอาเอาไว้ปาไงเอาไว้ปาฝั่งศัตรูนะครับเดี๋ยวเราใส่อ่ากางเกงนะครับรู้สึกว่ากางเกงอันนี้อันนี้ธรรมดาไปอันนี้ผมไม่ใช้นะครับอ่าโอเคบอกตรงๆก่อนนะครับคือผมเล่นยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับอ่าอย่ามาโหผมแล้วกันนะฮะเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีกล่องด้วย เฮ้ยเดี๋ยวผมขาดอะไรนะขาดหมวกนะครับหมวกโอเคเดี๋ยวผมเอาหมวกไปนะครับแล้วก็อ่าธนูนะครับมีธนูด้วยโอเคเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไปนะฮะเดี๋ยวหานั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยอาจจะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ไม่ไม่ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาที่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมเห็นอ่าเหมือนมีคนรู้จักนะครับหรือเปล่า <laughs> เออนะครับกำลังเดินเข้ามานะครับเอาเป็นว่าผมบอกก่อนนะครับว่าอ่าสกายวอลนะครับผมเล่นไม่ค่อยเป็นเลยนะครับอ่าเห็นไหมผมเล่นไม่เป็นนะครับถึงผมไม่ค่อยอยากเข้า <laughs> เดี๋ยวอันนี้มันแหลกมากนะครับอ่า Survival หนึ่งนะครับถือว่าแหลกนะฮะอ่าเพราะว่าคนเล่นเยอะมากดูนะครับเดี๋ยวชื่อผมอยู่ไหนวะ เออชื่อผมอยู่ไหน เดี๋ยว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 หาไม่เจอนะครับเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะมีอ่าโปรโมชั่นเติมเงินนะครับรับอ่าแคชคูณสองนั่นเองนะครับเติมที่เว็บจุดๆก็ว่าไปนะครับนี่เดี๋ยวผมอยากจะไปอ่า Survival ต่างๆนะครับลองไปดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็น Survival ยังไงนะครับอันนี้คือ Survival หนึ่งนะครับเดี๋ยวลองผมขอลองกลับไปล็อบบี้ใหม่นะครับรอสักครู่หนึ่งอ่าเรากลับมาล็อบบี้แล้ว เราลองไปอ่า Survival สอง ดูนะครับอ่าเย่นะครับโอ้ยตอนนี้ตอนกลางคืนด้วย <laughs> เออนะครับไม่รู้ว่าใครบินแวบๆนะฮะไปไหนแล้วโอ้โห เดี๋ยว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 ลองกลับ spawn ดูก่อนนะครับว่าจุดเกิดเป็นตรงไหน S P A W N นะครับนี่จุดเกิดอ่าจุดเกิด spawn ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เขามีบอกว่าแจกของสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะยศอ่าซูเปอร์เมมนี่แหละนะคลิกลองคลิกดูดิอืมได้ยศอะไรเนี่ย อ่าคุณได้รับของรางวัลเรียบร้อยแล้วอ๋อโอเคแล้วก็มีแจกโพลขนาดคูณยี่สิบด้วยนะครับโพลอะไรวะ อ๋อโพลนี้นะครับอ่าโอเคแล้วก็จะมีอ่าการแนะนำเล่นเซิร์ฟนะครับอ่านี่นะมีกฎนะครับต่างๆอ่าแล้วก็มีเว็บเติมเงินนี่มีวิธีการสร้าง skill ด้วยนะครับกิลนะกิลกิลนะไม่ใช่ skill นะฮะกิลนะมันบอกอยู่กิลกิลนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นอ่าการเติมเงินนะครับห้าสิบทูก็ประมาณห้าสิบ cash อะไรประมาณนี้นะครับอ่าโอเคก็ถือว่าว้าวสวยมากนะครับอืม ตอนนี้แต่แต่คือว่ามันเป็นตอนกลางคืนละสิ <laughs> เออนะครับคือว่าผมอยากไปเล่นไอเนี่ยอะไรนะอ่ามินิเกมนะครับผมขอไปเล่นมินิเกมหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอกลับอ่าไปที่ล็อบบี้ใหม่นะครับอ่าเซิร์ฟนี้ถือว่าได้ว่ามันเป็นอ่าหลายเขาเรียกว่าอะไรนะแหล่งรวม Survival นะครับแล้วก็มินิเกมต่างๆนั่นเองนะครับอ่าอันนี้เป็นมินิเกมอะไรที่ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะอ๋อมินิเกมเอาชีวิตรอดต่อสู้กันนะครับนี่แล้วก็มีมินิเกมซ่อนแอบนะครับมินิเกมซ่อนแอบนะฮะเขามีบอกนะครับมินิเกมแนวนักสืบนะครับตามล่าฆาตกรอ่า อ่ะโอเคอ่าอันนี้คืออะไรมินิเกมสู้กันใช้อาวุธที่กำหนดให้โอเคนะครับ ผมอยากไปเล่นเบสบอลนะครับขอไปเล่นเบสบอลหน่อยนะครับลองดูกันนะครับฝีมือนี่ผมจะจะตกหรือเปล่าแบบสกายวอลเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราต้องหาห้องก่อนนะครับถ้าเราไม่เจอห้องอ่าเป็นว่าเดี๋ยวเราอ่าลองดูอะไรหาเพลินๆก่อนนะครับ อ่าตอนนี้กำลังอ่าโอ้มีห้องแบบเยอะมากนะครับอันนี้เกมกำลังเริ่มแล้วนะครับสีน้ำเงิน มีห้องไหนที่มันว่างไหมเนี่ยเออนะครับ <coughs> โอ้เราเจอห้องหนึ่งแล้วนะครับนี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้เอ๊ะกำลังรอ <coughs> โอเคตอนนี้เหลือสีแดงนะครับอ่า เหลืออีกคนหนึ่งนะครับเหลืออีกคนหนึ่งนะฮะขาดอีกคนหนึ่งนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับอ่า อ่า สวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องทักทายก่อนนะครับอ่านะฮะ เย่ เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีนะครับสวัสดี นะฮะ อ่าไงนะครับอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ผมขาดอีกคนหนึ่งนะครับอืมรอรอนะครับรออีกคนหนึ่งเลยนะฮะห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์แย่หนึ่งนะครับไม่มีศูนย์ <laughs> เออนะครับเดี๋ยวเราต้องเก็บอ่าเขาเรียกว่าดินเหนียวนะครับอ่าดินเหนียวอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวดินเหนียวมันเกิดตรงไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อเกิดตรงนี้นะครับอ่าแปลว่ามีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราเก็บกันก่อนนะครับไม่นะเมื่อกี้ผมหลุดนะครับโอ้ยผมหลุดเลยนะครับยังอยากอยากเล่นเลยนะครับมันหลุดเฉยเลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับอ่ามินิเกมนะครับแล้วก็ Survival ต่างๆนะครับที่เป็นแหล่งรวมทุกอย่างนะครับในเซิร์ฟเดียวนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับส่วน ไอ พี นะครับถ้าใครอยากมาเล่นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยนะครับเอาเป็นว่าเซิร์ฟนี้โคตรดีนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับที่ต้องการนะครับใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับประมาณตอนนี้คนเล่นก็ประมาณเกือบห้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับรับประมาณได้สักน่าจะพันกว่าคนได้นะครับก็เป็นเซิร์ฟไทยนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสำหรับ part นี้นะครับก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว โอ้ยจะมาบ้างทำไม เออคนกำลังจบคลิปนะครับเอาเป็นว่าบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ